ภาพยนตร์อันดับหนึ่งที่อเมริกาประจำสุดสัปดาห์นี้รายงานจากสำนักข่าววาไรตี้นะครับ เมื่อสิ้นสุดวันอาทิตย์ที่ 5 พฤษภาคม 2024 ภาพยนตร์เรื่อง Fall Guy ขึ้นอันดับหนึ่งที่อเมริกาเหนือด้วยรายได้ประมาณ 28.5 ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งต่ำกว่าที่คาดการไว้นะครับ คาดการไว้ว่าจะทำได้ 30-40 ล้านจากการฉายถึง 4,000 โรง ทุนสร้าง 140 ล้านก็ต้องลุ้นกันหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้ารวมตลาดต่างประเทศรวมทั้งบ้านเราแล้วเนี่ย เพิ่งจะได้เพียงแค่ 65 ล้านเหรียญสหรัฐเท่านั้นเองในขณะที่สัปดาห์หน้าก็จะมีภาพยนตร์เรื่องอาณาจักรแห่งพิภพวานรเข้าฉายทั่วโลกแล้ว ก็สิ่งที่ยังสบายใจได้ก็คือภาพยนตร์เรื่องนี้ได้เกรด A ก็หวังว่าการพูดแบบปากต่อปากและการยืนโรงของเรื่องนี้ก็น่าจะทำให้เรื่องนี้พ้นการขาดทุนในที่สุด Bullet Train เนี่ยก็เปิดตัวได้ต่ำเหมือนกันคือเพียงแค่ 30 ล้านที่อเมริกา แต่ก็ทำรายได้ทั่วโลกรวมแล้วได้ถึง